สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้แม่ใหญ่ลี่กับสิพาท่านผู้ชมมาชมดอกไม้ สวยๆงามๆหอมหอมไหม เป็นดอกไม้ที่ได้ของขวัญคริสต์มาสนะคะแล้วมันก็บาน หอมมากๆชื่นใจ มันกล้วยไม้แม่ใหญ่ Lee สวยงามมากเลยค่ะ <laughs> คุณมีเคล็ดลับยังไงคะในการดูแล เอ้ยมันง่ายมากเลยค่ะ ก็แค่ผสมน้ำ ใส่กับผงชูรสนะคะ แล้วก็ใส่ป๊อกกี้ฉีดทุกวันค่ะ มันสวยใช่ไหมล่ะคะ ใช่เลย สวยสดชื่น ดูที่ไรก็ชื่นใจ ทำไมดอกมันเยอะจังเลยล่ะคะ ก็ใช้สูตรอย่างว่าล่ะค่ะ ใช้น้ำผสมกับผงชูรสนะคะ แล้วก็ฉีดพ่น ตามสบายเลยค่ะเช้าเย็นเช้าเย็นหรือจะเช้าอย่างเดียวเย็นอย่างเดียวหรือจะตอนกลางคืน แล้วแต่ความสนุกสนานของคุณนะคะ ถ้ามีไม่เยอะ ก็สนุกในการดูแลนะคะ ดูสิคะ ดอกเล็กๆก็เริ่มออกมา แล้วก็ยังมี กิ่งใหม่ๆ เห็นไหมคะ กำลัง ออกมา กระถางนี้3 ปีแล้วนะคะ เป็นของน้องหนิงให้มาค่ะ ดอกดีมากเลย จำกันได้ไหมเอ่ยนี่ยังเหลืออยู่ดอกหนึ่งยังไม่ร่วงเลย มันนานมาก <laughs> ดูรากสิคะ รากเยอะมากเลยค่ะ ถ้าเราดูแลดี มันก็ให้ดอกดี ทำให้เราได้ชื่นชมมันอยู่เรื่อยๆค่ะ ดูสิคะ นี่ก็มี เริ่มออกมาอีกแล้วฮ่าฮ่า ใครที่มีกล้วยไม้อยู่ที่บ้านก็ลองทำดูนะคะ มันได้ผลจริงๆค่ะ ดูสีนี้สิคะ สีสวยมาก สีน้ำเงิน กล้วยไม้สีน้ำเงิน สวยมากๆเลย น้ำแล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ
Byudvikling i Sandnes, Sånes. Ja, det Ardal. Grønn gass der. Gas og atomkraft. Den andre.
ฉีดพ่นตามดอกและก็ก้านใบ นะคะ ทุกวันทุกวัน สนุกสนานกับการดูแล กล้วยไม้นะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนแก่ นี่ก็เหมือนกัน ดอกนี้หอมมากเลยค่ะ หอมเย็นๆชื่นใจเหมือนกับมีน้ำหอมปรับอากาศอยู่ในบ้านเลย ชื่นใจมาก อย่าลืม ลองเอาไปทำกันนะคะ กล้วยไม้ของคุณจะได้สวยงาม แบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้มีดอกเยอะๆค่ะ